ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงค่ะแล้ววันนี้นะคะเช้าวันพฤหัสบดีที่ 9 ด้วยนะคะโหเลขสวยจริงๆเลยแอมต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะใกล้เข้าสู่วันแม่แห่งชาติแล้วด้วยค่ะใครที่บอกว่ารักแม่รักแม่แบบนี้นะคะอย่าลืมเอาใจใส่คุณแม่ด้วยนะคะรวมไปถึงสุขภาพของคุณลูกแล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะวันนี้นะคะใครที่บอกว่าอยากจะโทรเข้ามาขอเพลงค่ะโทรมาเยอะๆเลยกับเช้าๆดีๆวันพฤหัสแบบนี้นะคะที่เบอร์ 02 936 3204 ค่ะอีกหนึ่งเบอร์นะคะ 02 936 2066 นั่นเองค่ะหรือว่าสะดวกเป็น SMS นะคะส่งมาขอเพลงกันก็ได้พิมพ์ BV ตัวใหญ่ตามด้วยรายชื่อเพลงส่งมาที่ 489 0011 นั่นเองค่ะและวันนี้นะคะตลอดเวลา 1 ชั่วโมงเต็มแบบนี้แอมก็มีเรื่องสาระความรู้ค่ะเกี่ยวกับสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเชอร์รี่ผลไม้ที่หาทานยากนิดนึงแต่ว่าช่วงนี้ก็มีให้ทานกันอีกเช่นเคยนะคะบอกว่าทานกันเยอะๆเลยเพราะว่าลดความเสี่ยงที่จะทำให้คุณเนี่ยเจ็บป่วยซึมเศร้าอีกด้วยนะคะรวมไปถึงเนี่ยท้ายรายการเลยค่ะแอมมีวิธี 5 วิธีมาแนะนำด้วยนะคะให้ห่างไกลโรควัณโรคนั่นเองเขาบอกว่ามัน return มาอีกแล้วต้องระวังให้ดีนะคะตอนนี้ไปรับฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปฟังเพลงเลยนะคะเปิดให้เลยค่ะในช่วงเช้าๆแบบนี้ไปกันเลยค่ะ
นราตรีหนึ่งซึ่งยังฟังใจ เชียงรายฟ้า แจ่ม คืนนั้นว่าแวมด้วยแสงจันทรานภาสดใส ริมน้ำกกเย็นด้วยลมพริ้วพาสานซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงรายมีเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย หนาวลมเย็นยิ่งเราอิงซบกันดวงจันทร์คล้อยต่ำคืนนั้นยังจำริมน้ำราตรีที่มีจันทร์ฉายฉันไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาดบาดหัวใจไม่ลืม หนาวลมเย็นยิ่งเราอิงซบกันดวงจันทร์คล้อยต่ำคืนนั้นยังจำริมน้ำราตรีที่มีจันทร์ฉายฉันไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาดบาดหัวใจไม่ลืม
เนื้อทองของพี่เจ้านี้พี่ไป แรกเจ้ารักพี่ก็รักปักใจแต่เจ้าพรากรักไป ให้ไกลสุดโช เนื้อทองของพี่พี่นี้ต้องตรมกลับเถิดนะอย่าไปหาอื่นชมเจ้าให้พี่พิรม ชมชื่นใจ
หวังอยู่เคียงข้างนาง นอนสุดโศกสันเจ้าเท่านั้นบั่นทอนอ้อมกอดพี่ร้าวร้อนหรืออย่างไร รักจึงลาลวงลวง ใจพี่อ้างว้างด้วยเจ้าร้างห่างไกลลงอ้อมกอดของใคร ใจสุดตรองพี่สิเฝ้าคอยคอยหาเนื้อทองไม่มายิ่งมองคอยแต่เธอละเมอใจปองขอให้คืนคงครองพี่จะคอยเนื้อทองครองคู่เอ๋ย หวังอยู่เคียงข้างนาง นอนสุดโศกสันเจ้าเท่านั้นบั่นทอนอ้อมกอดพี่ร้าวร้อนหรืออย่างไร รักจึงลาลวงลวง ใจพี่อ้างว้างด้วยเจ้าร้างห่างไกลลงอ้อมกอดของใครใจสุดตรองพี่สิเฝ้าคอยคอยหาเนื้อทองไม่มา ยิ่งมองคอยแต่เธอละเมอใจปองขอให้คืนคงครองพี่จะคอยเนื้อทอง ครองคู่เอ๋ย
จบไปแล้วค่ะกับเพลงเชียงรายลำลึกนะคะของคุณก้อยนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าชอบทานเชอร์รี่เป็นชีวิตจิตใจนะคะก็เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนั่นเองเขาบอกว่าทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะก็จะมีพวกวิตามินซีสูงอยู่แล้วนะคะรวมไปถึงเนี่ยแก้ไข้หวัดได้เป็นอย่างดีค่ะและสำหรับใครที่บอกว่าเป็นภูมิแพ้นะคะไม่ว่าจะแพ้เกสรแพ้ฝุ่นละอองต่างๆหรือว่าคนที่เป็นไซนัสค่ะข่าวดีนะคะเขาบอกว่าทานเชอร์รี่เยอะๆเนี่ยช่วยได้อีกเช่นเคยค่ะแล้วก็ลดพวกอาการซึมเศร้าต่างๆได้อีกด้วยนะคะรวมไปถึงค่ะแก้ง่วงนะคะหรือว่าหงุดหงิดค่ะเชอร์รี่เนี่ยมันสามารถที่จะเสริมสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่าเป็นงานวิจัยมาจากประเทศอเมริกาค่ะเขาบอกว่าการทานเชอร์รี่เยอะๆนะคะในวันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณทาน 5-6 ลูกแม้กระทั่งจะเป็นลูกเล็กๆแบบในรูปแบบนี้นะคะเขาบอกว่าคุณทานเข้าไปเนี่ยมันจะเสริมสร้างความสุขค่ะออกมามีสารหลั่งเอนโดรฟินออกมานะคะเพราะว่าความเปรี้ยว อมหวานค่ะของผลไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆแล้วก็วิตามินซีอีกด้วยนะคะแถมยังมีเบต้าแคโรทีนแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมนะคะที่บอกว่ากลัวความแก่กลัวว่าใบหน้าเนี่ยจะเหี่ยวจะย่นนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยแค่คุณทานเชอร์รี่นะคะหรือว่าจะเป็นพวกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆก็ได้ค่ะเขาบอกว่าสามารถเสริมสร้างความสุขได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะและใกล้วันแม่แบบนี้แล้วด้วยค่ะใครที่บอกว่ายังไม่มีอะไรไปฝากคุณแม่เลยก็เลือกเป็นเชอร์รี่นะคะไปเสริมสร้างความสุขให้กับคุณแม่ได้อีกด้วยราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าคุณเอาอะไรไปฝากคุณแม่คุณแม่ก็ย่อมดีใจอยู่แล้วนะคะมันบ่งบอกถึงว่าไม่ได้ละเลยความรักที่มอบให้คุณแม่นั่นเองนะคะใกล้วันแม่แล้วนะคะอย่าลืมใส่ใจแล้วก็ห่วงใยสุขภาพคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยนะคะอยากให้สุขภาพดีๆแข็งแรงกันทุกคนเลยจะได้มีพลังมาต่อสู้ชีวิตกันได้ต่อไปนะคะและตอนนี้ค่ะใครที่อยากจะโทรเข้ามาขอเพลงนะคะโทรกันมาเลยเยอะๆเลยนะคะเปิดสายสดรอคุณผู้ชมกันอยู่แล้วค่ะกับเบอร์ 02 936 3204 ค่ะอีกหนึ่งเบอร์ก็คือ 02 936 2066 นั่นเองนะคะหรือว่าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดีๆค่ะย้อนรอยไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะคะกับวันวานผ่านเพลงของเราค่ะส่ง SMS เข้ามาร่วมสนุกได้นะคะพิมพ์ BV ตัวใหญ่ค่ะแล้วก็ตามด้วยเรื่องที่คุณอยากจะรู้อยากจะทราบค่ะทั่วทุกมุมโลกเดี๋ยวแอมจะไปค้นมาให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะคะหรือว่าอยากจะส่งมาขอเพลงกันก็ได้ส่งมาที่ 489 0011 นั่นเองค่ะตอนนี้ไปรับฟังเพลงกันก่อนเลยกับเพลงโอ๊ยโอ๊ยของคุณแจ้ดนุพลค่ะ
คุณเป็นคนสวย กว่าใคร บาดสวงซึ่งใจผมไหวหวัน ใครเขาก็ว่ากันว่าคุณนั้นเหมือนเทพธิดาหยาดฟ้ามาสู่ดิน ดวงตาคุณสวย ดังดาว ประกายแสงวาวับทุกทิน งามเหมือนกินนรินเรศปีกบินเหนือห่วงเวหาลงฟ้ามาจากแห่งใด ถ้าผมเป็นทศพักจะลักพานุษ ถ้าเป็นครุฑจะอุ้มคุณไป ผมเป็นคนแค่เดินดินได้แต่ทวินในใจคอยเมื่อไหร่คุณจะเมตตา คุณเป็นคนสวย แห่งบาง ปากคอคิ้วคางส วยสง่า งามเหมือนนางพญาจากเมืองฟ้าลงสู่แดนดินรักยุพินแทบขาดใจ ถ้าผมเป็นทศพักจะลักพานุษ ถ้าเป็นครุฑจะอุ้มคุณไป ผมเป็นคนแค่เดินดินได้แต่ทวินในใจคอยเมื่อไหร่คุณจะเมตตา คุณเป็นคนสวย แห่งบาง ปากคอคิ้วคางสวยสง่า งามเหมือนนางพญาจากเมืองฟ้าลงสู่แดนดินรักอยู่พินแทบขาดใจ
อย่าซุบซิบ บอกใคร ซุบซิบบอกใคร รักกันแค่ไหน เที่ยวคุณ ฉันแสนโอสู อายจริงยามพิงสวงอุ่นแรกเคยคุ้นจูบคุณผู้เดียว อย่าซุบซิบ บอกใคร ซุบซิบบอกใคร สัญญาให้ไว้หลายเที่ยว เสียงฉันบอกรักเบาๆลมเล่าลมเกี่ยวรู้คนเดียวเจียวจะบุญ ความนุ่มนวลชวนให้เพลินใจโปรดจำไว้เฉพาะของคุณ ยามห่างกัน จงเก็บฝันเป็นทุนแล้วคุณคงหลับสบาย อย่าซุบซิบ บอกใคร ซุบซิบบอกใครสัญญาได้ไหม ใจชาย แล้วนัดพรุ่งนี้ ควรจำอย่าซ้ำลืมง่ายฉันเจียมกายรอจูบคุณ อย่าซุบซิบ บอกใคร ซุบซิบบอกใคร รักกันแค่ไหน เที่ยวคุณ ฉันแสนอดสูอายจริงยามพิงสวงอุ่นแรกเคยคุ้นจูบคุณผู้เดียว อย่าซุบซิบ บอกใคร ซุบซิบบอกใคร สัญญาให้ไว้หลายเที่ยว เสียงฉันบอกรักเบาๆคุณเล่าลมเกี่ยวรู้คนเดียวเจียวจะบุญ ความนุ่มนวลชวนให้เพลินใจโปรดจำไว้เฉพาะของคุณ ยามห่างกัน จงเก็บฝันเป็นทุนแล้วคุณคงหลับสบาย อย่าซุบซิบ บอกใคร ซุบซิบบอกใครสัญญาได้ไหม ใจชาย แล้วณตรงนี้ควรจำอย่าซ้ำลืมง่ายฉันเจียมกายรอจูบคุณ